เก็บพริกเด้อจ้า สดๆจากสวนของเราเอง พริกเริ่มสุกจักหน่อยแล้วจ้ะ บ่หลายปานใดแต่ว่าก็พอให้ได้เก็บเรื่อยๆอยู่ เก็บแล้วก็เอาไปแช่ช่องฟรีซไว้เด้อจ้า ยามสิกินเราก็เอาออกมาตำเลย ความเผ็ดก็คือเก่านะจ้ะ พริกก็คือพริก อยู่ไทยก็เฮ็ดได้เด้อจ้า เวลาไอ้ที่พวกเจ้าไปซื้อพริกมาหลายๆจั่งซี้นะ แล้วย้านกินบ่ทันย้านมันเน่า เราก็แค่เด็ดขั้วแล้วก็ล้างแล้วก็เอาไปแช่ช่องฟรีซไว้ ยามสิกินก็เอาออกมาตำส่ำนั้นเองจ้ะ ของข้อยก็ปีหนึ่งถ้าได้จักกิโลกว่าสองโลก็พอกินแล้วจ้ะคนเดียว เพราะว่าแฟนเลาบ่กินเผ็ดคือเราเนาะ ก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆจั่งซี้ล่ะจ้ะ สุกเที่ยหนึ่งก็เก็บเที่ยหนึ่ง สุกเที่ยหนึ่งก็เก็บเที่ยหนึ่ง ได้หลายก็แบ่งคนอื่นแหน่ ก็เก็บไว้กินกับเจ้าของแหน่ วิถีคนเมืองนอกก็แค่นี้ล่ะจ้า